สันตะปาปาองค์แรกของคริสตจักรคาทอลิกคือนักบุญเปโตร เซนต์พีเตอร์ หรือที่รู้จักในภาษากรีกว่าเปโตรส เพโตรส และภาษาฮีบรูว่าเคฟาส เคฟัส ซึ่งแปลว่าศิลา ชื่อเดิมของท่านคือซีมอน เซมอนหรือซิมีอัน ประวัติโดยละเอียดของนักบุญเปโตร กำเนิดและชีวิตก่อนเป็นศิษย์พระเยซู เปโตรเป็นชาวเมืองเบธไซดาในแคว้นกาลิลี ปัจจุบันอยู่ในประเทศอิสราเอล มีอาชีพเป็นชาวประมงรวมกับน้องชายของเขาคืออันดรู ซึ่งภายหลังก็เป็นศิษย์ของพระเยซูเช่นกัน ท่านเป็นคนธรรมดาไม่มีการศึกษาสูง และพูดสำเนียงชาวกาลิลีอย่างชัดเจน การเป็นศิษย์ของพระเยซู เปโตรถูกเรียกให้ติดตามพระเยซูโดยตรง พระเยซูทรงเปลี่ยนชื่อเขาจากซีมอนเป็นเปโตร แปลว่าศิลา เพื่อสื่อถึงบทบาทที่จะเป็นศิลาหรือพื้นฐานของพระศาสนจักร พระเยซูตรัสในพระวรสารมัทธิว 16:18 น.ว่า ท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะสร้างพระศาสนจักรของเรา ซึ่งถือเป็นหลักฐานที่ใช้รองรับว่าเปโตรเป็นสันตะปาปาองค์แรก บทบาทในหมู่สาวก เปโตรมักถูกกล่าวถึงเป็นศิษย์ที่โดดเด่นที่สุด เขาเป็นผู้นำของสาวกหลังจากที่พระเยซูเสด็จสวรรค์ มีบทบาทสำคัญในวันเปนเตคอสต์ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาและเปโตรเป็นผู้เทศนาให้คนหลายพันคนหันมานับถือคริสต์ การรับทรมานและมรณภาพ เปโตรเดินทางเผยแผ่ศาสนาในแถบตะวันออกกลางและอาจถึงกรุงโรม ตามประเพณีของคริสตจักรโรมันคาทอลิกเชื่อว่าเขาได้เสียชีวิตในกรุงโรมในช่วงรัชกาลของจักรพรรดินีโร ประมาณปีค.ศ. 64-68 เขาถูกตรึงกางเขนแบบกลับหัวโดยเจ้าตัวร้องขอเช่นนั้น เพราะไม่เห็นว่าเขาควรตายเหมือนพระเยซู ความสำคัญ เปโตรถือเป็นพระสันตะปาปาองค์แรกของคริสตจักรคาทอลิก หลุมฝังศพของเขาเชื่อว่าอยู่ใต้มหาวิหารนักบุญเปโตรในกรุงวาติกัน ถือเป็นหนึ่งในนักบุญที่สำคัญที่สุดในศาสนาคริสต์